วันนี้แต่งตัวเป็นพระอภัยมณีใช่ไหมลูก
ค่ะอภัยมณีครับ
ว้าวขอเสียงปรบมือให้กับป.1/1 ค่ะ
สวัสดีครับลูกสวัสดีครับ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเป่าปี่โชว์หน่อยสิ
มีคุยด้วยมีคุยด้วย
สงสัย
ครับวันนี้แต่งตัวเป็นอะไรครับ
แต่งตัวเป็นอะไรครับ
วันนี้แต่งตัวเป็นอะไรลูก
แต่งตัวเป็นอะไรลูก
เป็นขุนแผนใช่ไหมคะ อาจจะตื่นเต้นหรือกลัวพิธีกรนะ
คุณแหวนครับ
อ้าว สงสัยถูกมือค่ะ
แนะนำตัวเลยลูก
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงวชิราสิงห์ทาชื่อเล่นชื่อน้องข้าวปุ้น เรียนอยู่ชั้นป.1/3 โรงเรียนเทศบาล1บ้านผูกลางค่ะ
วันนี้แต่งตัวเป็นอะไรคะ
เงาะป่าค่ะ
เป็นเงาะป่า อาจจะเหมือนดิฉันนะคะแต่ไม่ใช่ลูกกันนะคะ
เอ๊ะเหมือนคนข้างล่างหรือเปล่านะไปไหนแล้ว
ชื่อเล่นชื่อว่าน้องน้ำหนึ่งค่ะ
ค่ะวันนี้แต่งตัวเป็นอะไรคะ
นางสีดาค่ะ
นางสีดา เตาอ้าวสวยมาก
สวยมาก
ต่อไปเลยค่ะ
คนต่อไปนะคะ
ชั้นป .2/2 ค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อกุณนิชยโกะค่ะ ชื่อว่าพิงค์ค่ะ
ค่ะวันนี้แต่งตัวเป็นอะไรคะ
นางยักษ์ค่ะ
นางยักษ์หรือนางพันธุรัตน์นั่นเองนะคะ ถือกระบองด้วยนะคะทีแรกนึกว่าสาก
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายเสนอศรีชื่อว่าเหนือสมุทรครับ
สีสมุทรนะคะใช่ไหมลูก สีสมุทรนะคะต่อไปนางมณีรัตนา
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงชัยชดาพรกติกานันท์ชื่อเล่นชื่อน้องน้ำขิงค่ะ
ค่ะแต่งตัวเป็นอะไรคะวันนี้
นางมณีมโนราค่ะ
ฮะ นางมณีรัตนานะคะ
ค่ะ ท่านต่อไปนะคะ อันนี้เป็นอะไรคะ
อันนี้เป็นเชียร์ลีดเดอร์ใช่ไหมลูก
น่าจะไม่ใช่นะคะ
อ๋อ ครูก็นึกว่ากีฬาสี
อันนี้สีไหนคะ
แนะนำตัวค่ะ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายกิติพงษ์ปัญญาสะอาดครับ
วันนี้แต่งตัวเป็นอะไรคะ
ชีเปลือยครับ
เป็นชีเปลือยนะคะ และคนสุดท้ายของระดับป .1 ถึง 3 นะคะนั่นก็คือป .3/3 ค่ะ
เราแต่งตัวเป็นอะไรคะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อ เด็กหญิงสุธิมามากดีค่ะ ชื่อเล่นน้องทิมมี่ค่ะ
แต่งตัวเป็นอะไรคะลูก เป็นนางอะไรลูก
นางวันทองค่ะ
นางวันทองสองใจนะไปข้างหน้าค่ะลูกขาหันหน้าไปทางคณะกรรมการนะลูกเวลาแนะนำตัว
นางวันทอง
หันได้แต่ห้ามแลบลิ้นนะคะ คนต่อไปของระดับป .4 ถึง 6 ค่ะป .4/1 ค่ะรายงานตัวค่ะลูกขา
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงภาวนีไก่วันทอง ชื่อเล่นชื่อหมิวค่ะ
วันนี้แต่งตัวเป็นอะไรคะ
นางละแวง
ฮะ
นางระเวงค่ะ
นาราเวงวลานะคะเป็น เสร็จหรือยังคะลูกโอเคขอบคุณค่ะต่อไปเลยค่ะ
สวยค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงณนิชาสิงห์งาม
วันนี้แต่งตัวเป็นอะไรคะ
รจนาค่ะ
นางรจนา
เป็นนางรจนานะคะ
ท่านต่อไปนะคะ
ต่อไป
แนะนำตัวเลยค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายภูดิตวงคูณค่ะ
วันนี้แต่งตัวเป็นอะไรคะครูดีด
บางคนอาจจะคิดว่าเป็นฤาษีนะ แต่แต่งเป็น
ลิง
สุสาครค่ะ
เก่งมากเลยนะคะต่อไปค่ะลูกค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงธนาพรพาพลค่ะ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่6/2ค่ะ
แต่งตัวเป็นอะไรคะ
วันนี้แต่งตัวเป็นอะไรลูก
รจนาค่ะ
นางรจนานะคะต้องคู่กับผีกาต่อไปค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงณรงค์เดชจิต
เด็กหญิงเดียวนะคะ
เดี๋ยวเข้าใจผิดอะไรหรือเปล่าคะ
เด็กชายณรงค์เดชจิตทวี อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่6/2
ค่ะ ค่ะวันนี้แต่งตัวเป็นอะไรคะ
เป็นเงาะป่าค่ะ
เป็นง้อป่านะคะไม่ใช่ผีกะนะคะ
น้องป่านะคะ
ขอเสียงปรบมือให้กับชั้นป .4 ถึง 6 ด้วยค่ะ ในตอนนี้นะคะเราก็ได้เห็นชมหน้าจะให้เป็นที่หนึ่ง
โชว์สเต็ปเลยนะคะ
ใครไม่เต้นกรรมการจะให้ตกรอบทันทีโอเคไหมคะ
โชว์สเต็ป เต้นเหมือนไม่เคยเต้นนะลูก
โอเคไหมคะ
เดี๋ยวจะให้คุณครูไผ่ไป ออกท่าดีไหมคะ
อุ้ยตายแล้วอาจจะยังก่อนนะคะเก็บไว้รอบสุดท้ายแบบเซอร์ไพรส์ นะคะ
อ้าว
อาจารย์นักดนตรีคะ
โอเคค่ะ
โอเคค่ะ จวดค่ะ
เอาเลยลูกเอาเลยค่ะ
You're listening to DJ PP.
ใส่เต็มที่เลยค่ะ เต้นเลยค่ะเต้นเลยค่ะ เป็นช่วงโชว์ศักยภาพค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณคุณนุ้ยนะคะ
คุณกิฟต์คะ
ค่ะ
คุณต้นว่าน่าจะมีนางรำเยอะเพิ่มเยอะเลยนะคะ
ค่ะ
น่าจะมีเป็น20เลยล่ะค่ะ
ต่อไปนะคะถ้ากรรมการเห็นหรือยังคะตัดสินใจได้แล้วเนาะ ถอยหลังค่ะต่อไปดูพี่ป .4 ถึง 6 ค่ะ
พี่ป .4 ถึง 6ค่ะ มาลูกมา
อันนี้แค่น้ำจิ้มนะคะป
ลงไป
.4 ถึง 6 เขาเอาจริงค่ะ
อันนี้น่าจะเป็นไก่ย่างนะคะอาจารย์นักดนตรีคะ
ใส่เต็มที่เลยค่ะ เอาเลยลูกเอาเลยค่ะ
โอ้โหดอกไม้หล่นกันเลยทีเดียว
ขอบคุณค่ะ
อ้า ว
ถอยหลัง1 ก้าวลูก
เอาถอยหลัง19ค่ะ
ตอนนี้นะคะท่านคณะกรรมการแล้วก็
เครียดกันเลยทีเดียว
ค่ะ ต้องแจ้งการแข่งขันนะคะเราจะเอา ไปประกาศผลตอนสุดท้ายนะคะ แข่งเสร็จแล้วป .1 ถึง 3 ป .4 ถึง 6 ม .1 ถึงม .3 ม .4 ถึงม .6 แล้วเราจะมาเดินไปพักผ่อนได้เลยค่ะลูก เราก็ประกาศผลนะ
พี่มัธยมป .1 ถึงป .3 เตรียมเลยนะคะ
การลอกเลียนแบบตัวละครระดั ชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นม.1 ถึงม.3 ซึ่งมีผู้เข้าแข่งขันทั้งหมด 16 คน
16 คนค่ะ
16 คนนี้ใครจะได้คว้ารางวัล ปีที่
ปีที่อะไรคะ
ป.2/3 ค่ะ
2/3ค่ะ
เชิญรับรางวัลเลยนะคะป.2/3 ลูก เป็นสินสมุทรน้อย นะคะถือว่าสมมงมากๆเลยน่ารักสมวัยค่ะ ขอบคุณค่ะรบกวนท่านรองอยู่ต่อนะคะ และดิฉันจะประกาศรองชนะเลิศลำดับที่1ได้แก่ชั้นประถมศึกษาปีที่
ปีที่ เท่าไหร่คะ
ป.2/2 ค่ะ
2/2ค่ะ
ถือว่าน่ารักนะคะ เก่งด้วยนะคะกล้าแสดงออก
เก่งมากค่ะความสามารถพิเศษล้นหลามเลยค่ะ
น่ารักสมวัยกันเลยทีเดียวนะคะ
ใช่ค่ะ
และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาดิฉันขออนุญาตประกาศรางวัลชนะเลิศการแต่งกายเลียนแบบตัวละครระดับชั้นประถมศึกษาปีที่1ถึง3นะคะและรางวัลชนะเลิศลำดับที่1ได้แก่
ได้แก่
ชั้นประถมศึกษาปีที่2/1ค่ะ
2/1ค่ะ
นะคะ
สวยมากเลยค่ะ
ทุกคนเก่งมากๆขอเสียงปรบมือให้กับน้องๆประถมด้วยค่ะ
2 ถึง3ด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ป.1 ถึง 3 นะคะโอ้ยลุ้นระทึกเข้ามาทุกที
ขอบคุณท่านรองด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบพระคุณท่านรองด้วยนะคะ
น้องป.1 ถึง 3พักผ่อนตามอัธยาศัยค่ะ
เดินลงเลยลูก
ได้ลูก
การประกาศผลเลียนแบบตัวละครระดับประถมศึกษาปีที่4ถึง6รางวัลรองชนะเลิศลำดับที่2หรือที่3ได้แก่
ได้แก่ทีมไหนเอ่ย
ชั้นป.6/2 ค่ะ
6/2ค่ะ
ที่3นะคะป.6/2 ค่ะ
นางวันทองของเรานะคะ
ใช่ค่ะ ชุดสีแดงอลามเลยค่ะ
เป็นนางรจนานะคะ
นางรจนา
นี่ว่านางวันทอง
เป็นนางรจนา
รจนาค่ะ
นะคะเราอยู่ข้างเงาะพอดีเลย
ใช่ค่ะ
ลำดับต่อไปดิฉันขออนุญาตประกาศรองชนะเลิศลำดับที่1หรือที่2ได้แก่ เงาะป่า6/2ค่ะ
นะคะ เงาะโรงเรียนของเรานะคะ
ค่ะ เป็นทั้งนักกีฬาและก็ผีบ้านะคะ
ความสามารถคับแก้วเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
เก่งมากเลยค่ะเด็กสมัยนี้ค่ะ
ค่ะ อย่าว่าเหมือนโค้ชมันนะคะ
ใครคะโค้ชเนี่ย
ค่ะ
ตัวแม่ตัวมัมค่ะ
ค่ะและ ดิฉันขออนุญาตประกาศผลรางวัลชนะเลิศการประกวดการแต่งกายเลียนแบบตัวละครระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 รางวัลชนะเลิศได้แก่
ห้องไหนดีคะคุณพีทคะ
ห้องไหนคะ
ชั้นป 5/3 สุดสาครค่ะ
นะคะ
ภูดิตนะคะเจ้าของไวรัล1 ล้านวิวใน TikTok ค่ะ ที่เขากดมาดูไม่ใช่เพื่อความสวยงามนะคะตลก
เข้ามาดูผีบ้ากันเยอะจริงเชียร์
ค่ะระดับนี้เป็นบ้าทั้งระดับนะคะ มีสีสันค่ะ
ขอบพระคุณท่านรองเป็นอย่างสูงค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะนะคะ
ท่านรองพักผ่อนเลยนะคะ
ต่อไปเรียน